ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกาบัง หรือกศน.อำเภอกาบัง เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดยะลา สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอกาบัง จังหวัดยะลา เลขที่ 1 ถนนรพชลาแล หมู่ที่ 5 ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ได้จัดตั้งขึ้นตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2536 ชื่อเดิมว่า ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอกาบัง ในปีพ.ศ. 2551 ได้มีพระราชบัญญัติการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกาบัง จนถึงปัจจุบัน กศน.อำเภอกาบัง มีบุคลากรทั้งหมด 19 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายมนูญ เจตแอร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกาบัง ข้าราชการครูจำนวน 7 คน พนักงานราชการจำนวน 8 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 3 คน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 3 กลุ่มงาน คือ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และ 3. กลุ่มส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ มีพื้นที่ให้บริการทางการศึกษาในระดับตำบล 2 ตำบล ได้แก่ กศน.ตำบลกาบัง และกศน.ตำบลบาละ และจัดการศึกษาให้กับนักศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ สถาบันศึกษาปอเนาะอันฟาแต๊ป่าพร้าว สถาบันศึกษาปอเนาะอันซอรุนซุนนะห์ สถาบันศึกษาปอเนาะอียาอูรูมิดดีน และสถาบันศึกษาปอเนาะมะฮัดดารุลกุรอาน กศน.อำเภอกาบัง มีอำนาจและหน้าที่ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 10 มีนาคม 2551 เรื่อง การกำหนดอำนาจและหน้าที่ของสถานศึกษา ดังนี้ 1. จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 2. ส่งเสริมสนับสนุนและประสานภาคีเครือข่ายเพื่อจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 3. ดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐบาลและงานเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ 4. จัดส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานการจัดการศึกษาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ 5. จัดส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. วิจัยและพัฒนาคุณภาพหลักสูตร สื่อ กระบวนการเรียนรู้และมาตรฐานการศึกษานอกระบบ 7. ดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ 8. กำกับ ดูแล ตรวจสอบ นิเทศภายใน ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 9. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 10. ระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดและพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย 11. ดำเนินการประกันคุณภาพภายในให้สอดคล้องกับระบบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด และ 12. ปฏิบัติงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอกาบัง ร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในสังคมพหุวัฒนธรรม เพิ่มโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัย และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยกศน.อำเภอกาบังมีบทบาทหน้าที่ในการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อประชาชนใน 3 รูปแบบ คือ 1. กิจกรรมการศึกษานอกระบบ ได้แก่ การส่งเสริมการรู้หนังสือ เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนสามารถอ่านและเขียนภาษาไทยได้ รวมถึงเพื่อให้คิดเลขเป็น การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานใน 3 ระดับ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้กับประชาชน ผู้ด้อย ผู้พลาด และผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ซึ่งในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 กศน.อำเภอกาบัง มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น 840 คน 2. กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เป็นการจัดการศึกษาหลักสูตรฝึกอบรมตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เกิดจากการสร้างสภาพแวดล้อมตามวิถีชีวิต วิถีธรรมชาติ และวิถีชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการของตนเอง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยครูกศน.ตำบลร่วมกับบรรณารักษ์ ลงจัดกิจกรรมในพื้นที่ชุมชน รวมถึงผู้เรียนและประชาชนทั่วไป สามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอ และบ้านหนังสือชุมชนใกล้บ้าน เกียรติบัตรและรางวัลที่ได้รับในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 1. รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดยะลา รางวัลชนะเลิศระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนใต้ รางวัลชนะเลิศระดับภาคใต้ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ในการจัดทำโครงงานจิตอาสาต้นแบบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่อง ไม้เก็บขยะจิตอาสา ของนักศึกษาและครูกศน.อำเภอกาบัง ในกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 โดยได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรจากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ 2. รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดยะลา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนใต้ ในการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 9 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับจังหวัดยะลา การประกวดชุมชนจิตอาสาในกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับพื้นที่ ในการจัดทำโครงงานเรื่อง เครื่องออกกำลังกาย DIY ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมจากขยะสำหรับนักศึกษากศน.ระดับพื้นที่ เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนระดับประเทศ ในโครงการกิจกรรมการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมประจำปี พ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา 5. รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดยะลา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนใต้ ในการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ได้แก่กศน.ตำบลกาบัง 6. รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดยะลา และรางวัลชนะเลิศระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนใต้ ในการแข่งขันวิ่งผลัดกระสอบผสมชายหญิง การแข่งขันกีฬากศน.ชายแดนใต้เกม เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 ณ สนามกีฬาราชกิจประการจังหวัดสตูล 7. รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดยะลา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภาคใต้ ในการประกวดบทความ TKP ตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำคลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต TKP ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ประเภทกลุ่มข้อมูล อาชีพท้องถิ่น เรื่อง ผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่กศน.อำเภอกาบังจะมุ่งมั่นพัฒนางานจากการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย งานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ผู้รับบริการและประชาชน มุ่งสร้างความรู้ทักษะให้เกิดต่อชุมชน สังคม และพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป